เชื้อพิษสุนัขบ้าที่กลายพันธุ์แล้วแฝงอยู่ในเนื้อหมา เมื่อบริโภคเข้าไปจะทำให้ผู้บริโภคกลายเป็นซอม
2 hours later.
พวกเราจะต้องทำให้เด็กหัวเราะนะ หวังว่าเธอจะชอบไอติมนะหนูน้อย
เช็คแม่มึงไง
หน้าหนาวเข้ามาในสีห้องหัวใจยังว่างกระทรง
ใจเย็นนะเดี๋ยวฉันเล่นมายากลให้ดู
Jetzt geht's los! Jetzt geht's los! Jetzt geht's los! Jetzt geht's los!
ว้า